นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภกิจฉังมัจจานะชีวิตัง กิจฉังสัทธมัสสวนังกิจโฉ บุทธานะมุปาโดโอติณบัดนี้ จักแสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนาหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันธรรมสวนะ เพื่อให้สาธุชนทั้งหลาย ได้นำไปขบคิดพินิจพิจารณา เป็นสติเป็นปัญญา ในคราวที่ มืดบอดก็จะได้เข้าใจ ในคราวที่มีแสงสว่างก็จะได้เก็บ เหมือนกับเรามีทรัพย์ ในคราวหิวก็เอาทรัพย์ไปซื้อ สิ่งที่เราต้องการจะกินเป็นอาหารหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ ในคราวที่เราไม่มีความจำเป็นเราก็เก็บเอาไว้ ธรรมะเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งแต่เป็นอริยทรัพย์ ไม่หิวก็ไม่ต้องใช้ เหมือนเรามียาพาราเซตามอล เราเก็บเอาไว้ก็ไม่เป็นไร เวลาที่เรา ปวดหัวตัวร้อน เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็หยิบออกมา อันนี้ก็เหมือนกันธรรมะ เก็บเอาไว้ไม่เสียหายนะคุณโยม ธรรมะวันนี้ความหมาย ตามพุทธศาสนสุภาษิต ที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นมา ก็เป็นภาษิตสั้นๆง่ายๆเข้าใจถึงเรื่อง ความยากสี่ประการ ความยากสี่ประการนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงเอาไว้ ชัดเจนมากว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมาก ยากที่หนึ่งก็คือกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้โหยากมาก กิจฉังมัจจานะชีวิตัง เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ใช่ว่า จะไม่ยากนะยากตรงที่ว่ามีชีวิตอยู่ กิจฉังสัทธรรมสวนังข้อที่สามเนี่ย มีชีวิตอยู่แล้ว ก็ใช่ว่าจะไม่ยาก ยากตรงที่ว่าทำอย่างไรถึงจะได้ ฟังธรรม ของสัตบุรุษ ฟังธรรมของนักปราชญ์อยู่ใกล้นักปราชญ์ ไม่ตกไปอยู่ในหมู่โจร และที่สำคัญที่สุดกิจโฉพุทธานมุปปาโท หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าการที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยากมาก ยากเย็นแสนเข็ญมาก อาตมาภาพจะขอ อธิบาย เป็นข้อๆไปเพื่อให้ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ได้เข้าใจว่า ทำไมถึงบอกว่าการได้ เป็นมนุษย์เนี่ยมันยาก ยากเย็นแสนเข็ญ ที่บอกว่ายากก็เพราะว่า ในบรรดากำเนิดทั้งหลายเนี่ยมีอยู่สี่ ชลาภุชะเกิดในครรภ์อัณฑชะเกิดในไข่สังเสทชะเกิดในเถ้าไคลโอปปาติกะเกิดผุดขึ้น เอาเฉพาะชลาภุชะเกิดในครรภ์แบบมนุษย์เราเนี่ย เราก็ ยากแล้วนะ เกิดในครรภ์เนี่ย สัตว์บางชนิดก็เกิดในครรภ์เหมือนกันเอาเฉพาะคน คนที่เราเกิดมา สิ่งแรกที่สุด คือเราไม่พิการตาไม่บอดหูไม่หนวก ไม่ปัญญาอ่อน เราไม่พิกลพิการ ต่อมาเราเกิดมาแล้วไม่พลัดหลงไปเกิด ในสถานที่ที่ลำบาก โน่นอยู่กลางทะเลทราย ขาดข้าวปลาอาหารผู้คนดุร้าย ลัทธิความเชื่อบางอย่าง ก็ไม่พัฒนา พื้นที่ให้เจริญรุ่งเรือง เราไปอยู่ในที่มีศึกสงคราม ปลูกอะไรก็ปลูกไม่ได้ กินอะไรก็กินไม่ได้ ระเบิดก็มา ญาติพี่น้องก็ ไม่รู้จักกัน บ้านแตกสลายขาดวิ่งหนีเอาชีวิต นี่แปลว่าการได้เกิดเนี่ย มันยากนะ ท่านทั้งหลายคิดดูก็แล้วกันว่า เราไม่ไปเกิดใน ภพภูมิที่ต่ำเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวเป็นควาย เป็นหมูหมากาไก่ เป็นสัตว์ ทะเลสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ดุร้ายทั้งหลายสัตว์ใช้งาน บางสัตว์ก็เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์เท่านั้น ทำไมถึงบอกว่าการได้เกิด เป็นมนุษย์เนี่ยมันโชคดี เพราะว่าสัตว์เหล่านั้นไม่มีปัญญา ไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองได้ แต่มนุษย์เนี่ยมีสติมีปัญญา สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ จากโง่เขลาเบาปัญญาก็ฉลาด จากภพภูมิที่ต่ำที่แย่ หมายความว่าไปเกิดในภูมิภาคที่ไม่ดี ในตระกูลที่ต่ำ ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา จากยากจนก็ร่ำรวยได้ อยู่ที่ว่าเราสามารถจะพัฒนาสนใจจะพัฒนาหรือไม่ นี่เห็นได้ยังว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมาก มีมนุษย์นี่แหละ แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็พัฒนาตัวเองได้นะคุณโยม พัฒนาอะไรบ้าง สุนัขก็ฝึก ก็เป็นสุนัขสงคราม สุนัขดมยาเสพติด ฝึกได้ นกพิราบก็ฝึกได้ ช้างก็ฝึกวาดรูปหรือเตะฟุตบอล ม้าก็เป็นม้าอาชาไนยถ้าฝึกได้ คนก็เป็นคนอาชาไนย ม้าศึก ช้างศึก ฝึกได้ คนที่ไม่ฝึกต่างหาก ที่ไม่มีค่าอะไรเลย มีโอกาสมีสติปัญญาดี แต่ไม่ฝึกฝนตนเองก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไร ควรจะเรียนในวัยเรียนแต่ไม่เรียนกลับเล่น ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร คนตาบอดต่างหาก ที่สนใจการอ่านการเรียนจบด็อกเตอร์ ทั้งทั้งที่ตา มองไม่เห็นอะไรเลย แต่สามารถใช้มือลูบคลำอักษรเบรล เห็นได้อย่างว่าคนตาดี อาจจะโชคร้ายกว่าคนตาบอด คนตาดีที่ไม่อ่านหนังสือเนี่ยโชคร้ายกว่าคนตาบอด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าอ๋อ การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันสุดแสนจะประเสริฐ บางคนน้อยเนื้อต่ำใจทำร้ายชีวิตตัวเองฆ่าตัวเองตาย เอาแต่น้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาสุมมาศาสตร์ จนกระทั่งเกิดความทุกข์ในบ้านในครอบครัวในคู่ครอง จับผิดเล็กๆน้อยๆ เอากันให้ตายไปข้างหนึ่งให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ตลอดเวลา กินแหนงแคลงใจอยู่ตลอดเวลา ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยอย่าหยุดแค่ว่ารูปร่างหน้าตา ให้คิดว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องใจด้วย จิตใจของเราจะเป็นมนุษย์หรือยัง ทำไมเราจึง ใฝ่ต่ำทำไมเราจึงคิดในทางที่ลบ บางทีเราอาจจะ ไม่รู้ตัวแต่ว่าเมื่อมีคนเตือนคนให้สติเราก็ ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง แสงสว่าง ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยบางครั้งบางทีมันส่องตาเรา เรามองไม่เห็นหรอกแสงอาทิตย์แสง ไฟ ส่องวับมาที่ตาเราเนี่ยมันเป็นแสงสว่างนะแต่ตาเรามืด เพราะอะไรเพราะว่ามันกระทบกันแรงเกินไปมันสว่างที่อื่นแต่ตาเราไปเจอแสงสว่างแล้ว เรามืดนั่นแหละต้องมีคนเตือน ต้องมีคนคอยชี้แนะ แสงสว่างนั้น จึงจะ มาอยู่ที่เรา ประการต่อมา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ากิจฉังมัจจานะชีวิตัง ก็หมายความว่าการได้ชีวิตมีชีวิตอยู่รอด ของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ง่าย เป็นของยากมาก พวกเราทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ยพร้อมตายทุกเมื่อนะ ความเป็นความตายเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกนะ ถ้าเราเอาปลายจมูกของเราเป็นหลัก เราก็จะรู้ว่าอ๋ออากาศหายใจนี่เองคือความเป็นความตายของเรา ไม่กินข้าว อาจจะอดข้าวได้หลายวันไม่ตาย แต่ถ้าไม่หายใจ สามสี่ นาทีก็ตายแล้ว นี่ท่านสาธุชนทั้งหลายลองดูว่า เราทั้งหลาย กลัวตายไหมถ้ากลัวตายเราก็ต้องไม่ประมาท บางคนเนี่ย ตายก่อนตายตายทั้งเป็นตายแล้วตายอีกตายจากชื่อเสียงเกียรติคุณคุณงามความดีทั้งหลาย ที่มีอยู่เนี่ยลูกศิษย์ลูกหา ครูบาอาจารย์ บางทีเนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่พอเวลา ครูบาอาจารย์ ตายไป ลูกศิษย์ลูกหาก็ ทำร้ายครูบาอาจารย์ก็มี หรือพ่อแม่มีชื่อเสียงโด่งดังลูกที่เกิดมา เป็นลูกที่ทำร้ายชื่อเสียงวงศกุล ทำให้คุณพ่อคุณแม่ เดือดร้อนคนอื่นที่ใช้นามสกุลนี้ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย แม้แต่องค์กร ที่เราอยู่อาศัยชื่อเสียงประเทศชาติก็พลอยเสื่อมไปด้วย ยิ่งถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศ เราทำอะไรเสียหาย ประเทศชาติก็เสียหายไปด้วยตายไปด้วย อาตมาภาพเคย อยู่ในสถานการณ์หนึ่ง นั่นคือเมื่อครั้ง น่าจะ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว มีแหม่มคนหนึ่งชาวอังกฤษ มาเที่ยว แล้วก็ไป ที่กาญจนบุรีแล้วก็ ถูก ข่มขืน และคนที่ข่มขืนเนี่ยคือ นักโทษที่ออกจากคุกแล้วมาบวชเพื่อที่จะ ล้างบาป ล้างมลทิน ก็เรียกว่าบวชแก้แก้บน แต่ว่าเห็นแหม่มแต่งตัวโป๊ะๆ ก็เกิดความรู้สึก ทางเพศขึ้นมาก็ ข่มขืนแล้วก็ฆ่าข่าวใหญ่เกิดขึ้น น่าอัศจรรย์มาก อาตมาภาพก็ มีความรู้สึกว่าอ๋อ มันเสียหายทั้งชาติเลยนะเนี่ย เห็นหรือยังว่า ตายก่อนตายเนี่ยมันมีจริง น่ากลัวยิ่งกว่าตาย จริงๆ ตายจากชีวิต เพราะ โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุเพศภัยหรืออะไรก็ตาม ไม่อันตรายไม่มีใครว่าอะไร เป็นธรรมชาติตายเพราะแก่เฒ่าก็เป็นธรรมชาติ ตายแล้ว ถือว่า ธรรมชาติปรับสมดุลแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์แต่ตายก่อนตายนี่อันตรายที่สุด มาถึงอีกจุดหนึ่งก็คือว่าตายแบบ ไม่ตาย หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสิ้นชีวิตแล้ว แต่ ชื่อเสียงโด่งดัง มีคนยกย่อง เชิดชูบูชาบางคนฆ่าตัวตายประชด กฎกติกาบางอย่างคนเขาก็สร้าง อนุสาวรีย์ไว้ให้ เช่นสืบนาคเสถียร เขาก็สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้เพราะว่า ตายเพราะว่าพิทักษ์รักษา ป่าผืนป่าห้วยขาแข้งอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังมีคนที่เสียสละชีวิต เพื่องานหลายๆอย่างตามอุดมการณ์ของตัวเอง ท่านเหล่านี้ตายแล้วก็มีคนยกย่องเชิดชูบูชาอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าบางคนก็อาจจะ ทำความดี ไม่ต้องถึงขนาด สละชีวิต นะแต่ว่าทำความดีธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็ ตาย แล้วไม่ตาย ชีวิตเป็นอมตะ อย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราหรือ นักปราชญ์ราชบัณฑิตนักคิดค้นทั้งหลาย ตายไปแล้วคนก็ยังพูดถึงกล่าวถึง นักสังคมสงเคราะห์ที่มีชื่อเสียง โด่งดังทั้งหลายเนี่ยคนยกย่องศิลปินทั้งหลายศิลปะ ต่างๆที่ท่านปั้นเอาไว้เขียนเอาไว้ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นหลายร้อยปีอย่างนี้เป็นต้นตายแล้ว เป็นร้อยสองร้อยปีเป็นพันปีแต่ว่ากวีของท่านภาพเขียนของท่านรูปปั้น ต่างๆที่ท่านวาดไว้เนี่ย อมตะ เคยเห็น ภาพของ โมนาลิซาไหม โด่งดังหรือแวนโกะไหมโด่งดังตายแล้วไม่ตายศิลปินเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องตายเนี่ย เป็นสิ่งที่ ลำบากที่เราจะประคอง ข้อสำคัญคือว่าเราอย่าประมาท ตายตามธรรมชาติไม่เป็นไรอย่าให้ตายก่อนตายตายจากชื่อเสียงเกียรติคุณสร้างคุณงามความดีเอาไว้ มากๆแล้วคุณงามความดีนั้นจะประคับประคองชีวิตของเราไม่ให้ตาย แม้ว่าเราจะจากไปตามธรรมชาติก็ตามอายุขัยแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปี ตายไปเถอะตามธรรมชาตินี่แหละ ไม่ต้องกลัวตาย ถ้าขนาดนั้นแล้ว เพราะมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไว้เนี่ยเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อ สังคมต่อโลกและ ไม่ตายแน่นอนชีวิตของเรา ประการต่อมาก็คือกิจฉังสัทธรรมสวนัง คำว่า สัทธรรมสวนังนี้แปลว่าการฟังธรรมของสัตบุรุษ เป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะคนส่วนใหญ่ มักจะ เป็นคน ตกอยู่ในหลุมพรางอารมณ์ของผู้คน แค่เราเกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ดีนะเราก็ได้รับคำสั่งสอนที่ดี อยู่ในโรงเรียนที่ดีก็ได้รับคำสั่งสอนอบรมจากครูบาอาจารย์ที่ดี อยู่ในองค์กรที่ดี เราก็ได้ฟังสิ่งที่ดีๆเห็นตัวอย่างดีๆมี ตัวอย่างคนหนึ่ง ตัวอย่างที่อาตมาภาพอยากจะยก มีพี่กับน้องมาบวชที่ วัดอาตมาภาพนี่แหละวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก บวชคนละช่วง แต่ว่า คนพี่เนี่ย บวชเสร็จแล้วเนี่ย ก็ได้รู้จักกับ เจ้าของกิจการคนหนึ่ง เจ้าของกิจการคนนี้เห็นเด็กหน่วยก้านดีก็เลยแนะนำให้ บอกว่าเออถ้าอยากจะร่ำรวยเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ ให้ซื้อมาขายไป ให้จับสินค้าที่ตลาด ต้องการ ซื้อมาขายไป อย่าผลิตเองเพราะว่าเรา จะต้องไปตั้งโรงงานต้องโฆษณา ทำวิจัยทำแบรนด์เนมอีกโอ้มากมาย แต่ซื้อมาขายไป เอาสิ่งที่คนนิยม ก็ปรากฏว่าเขาแนะนำให้ขาย โทรทัศน์ ยี่ห้อหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็บอกวิธีทำการตลาดให้ทำอย่างไร ต้องลงทุนอย่างไร ต่อมาก็ มาดู อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็คือ คนที่เป็นน้อง ก็มาบวชเหมือนกัน บวชแล้วเป็นอะไรขึ้น ไปอยู่ใน อีกมุมหนึ่งของวัดนั่นแหละ เล่นกับสุนัข โอ้โหชอบอกชอบใจกับสุนัขมาก มีหมาน่ารักอยู่ ตัวหนึ่ง เป็นหมาแสนรู้เล่นอยู่ทั้งวัน ไม่ได้คุยกับใครกับเพื่อนเลย เพื่อนที่มา บวชเนี่ย มีวิชาความรู้แตกต่างกัน แทนที่จะได้สมาคมแลกเปลี่ยนกันเปล่าเลยไปอยู่กับสุนัขทั้งวันเล่นทั้งวันก็มีความสุขดี สึกออกไปก็ ชีวิตต่างกันเลยนะ ปัจจุบันนี้ คนแรกเนี่ยร่ำรวย เขาเรียกว่าเป็น นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่อีกคนหนึ่งนี่ ยังตกงานอยู่ ชีวิตยังลำบากอยู่ ฐานะยังไม่มั่นคง เห็นได้ยังว่าการที่ได้ฟังธรรมของ สัตบุรุษ ได้คบสัตบุรุษได้คบคนที่มีแสงสว่างอยู่ในตัวตัวเราก็พลอยมีแสงสว่างไปด้วย ได้คบกับคนที่ไม่มีแสงเลย ขณะที่เราก็ไม่มีแสงเนี่ยมันก็จะมืดบอดไปด้วยตกเหวไปด้วยกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นตัวอย่าง ที่อาตมาภาพเห็นกับตาว่าคนสองคนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะสิ่งที่เขาได้ฟังได้ยิน ได้รับคำแนะนำสั่งสอนเนี่ย มันเกิดแรงบันดาลใจอย่างไรทำไมคนหนึ่ง ชอบไปเล่นกับหมาอีกคนหนึ่งคุยกับนักธุรกิจแล้วชอบ อยากร่ำอยากรวยรู้วิธีขายของ อีกคนหนึ่งไม่สนใจ นี่เห็นไหมอะไรทำให้เขาเป็นเช่นนั้น ก็จิตใจของเขานั่นแหละ เป็นเหตุให้เขาแตกต่างกัน ประการต่อมาก็คือข้อสุดท้าย กิจโฉพุทธานมุปปาโท การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากหายาก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลพิเศษ การที่เราจะ เกิดในยุคของพระองค์ท่าน เกิดทัน เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากมากมากเลย เอาละไม่เป็นไรแม้แต่พระองค์ท่าน จะ ดับขันธปรินิพพานคือตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ว่า สองพันห้าร้อย ปีหลังจากปรินิพพานเนี่ย คำสอนก็ยังอยู่มีคนศึกษา มีคนเล่าเรียนมีคนปฏิบัติเห็นจริงเห็นจังตามนั้น วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อต่างๆ คำสอนยังแพร่หลาย สู่โลกกว้างอยู่แม้ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วก็ตาม นั่นก็แปลว่า เราก็ยังโชคดีเหมือนกับนั่งฟังธรรมะต่อหน้าพระพุทธองค์อยู่ในบางครั้งบางคราวเนี่ยมีความรู้สึกอย่างนั้นประวัติศาสตร์ก็มีให้เรากลับไปสู่แดนมาตุภูมิ ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะเห็นได้ชัดเจนว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย เป็นความสุขความร่มเย็น ของโลกใบนี้ โลกใบนี้มีความเดือดเนื้อร้อนใจ อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมานำสันติภาพนำเมตตาธรรม นำความดีงามความร่มเย็นเป็นสุข การรู้สึกว่าโลกใบนี้ เราทุกคนคือพี่น้องกันมีมิตรภาพต่อกัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องประหัตประหารกันใช้ธรรมาวุธขจัดกิเลสภายในดีกว่าใช้ศาสตราวุธ ประหัตประหาร อริข้าศึกศัตรูภายนอก มองกิเลสของตัวเองเป็นข้าศึกดีกว่ามองชีวิตคนอื่นการกระทำของคนอื่นเป็นข้าศึก ถ้าทุกคนทำอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้นที่อาตมาภาพ ได้นำหลักธรรม สี่ประการ คือ การได้ ชีวิตมาเป็นมนุษย์เนี่ยยาก การจะมีชีวิตอยู่ ก็ยากการได้ฟังธรรมะของสัตบุรุษคำสอนได้คบหาสมาคมกับสัตบุรุษนี่ ก็ยาก และประการสำคัญที่สุดก็คือ การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็ขอให้เราทั้งหลายอย่าประมาทในการเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ อย่าประมาทในการดำรงชีวิต อย่าประมาทในการคบหาสมาคมการเงี่ยหูฟังใครเขาตักเตือนเราเรื่องอะไร เงี่ยหูฟังแล้วมาแก้ไขตัวเองดีกว่าไปแก้ตัวแล้วก็โต้กลับ ประการสุดท้ายก็คือให้เกิดความภาคภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแม้จะมีข่าวคราวต่างๆ เกี่ยว กับพระสงฆ์ผู้ประพฤติดีก็มี มากกว่าผู้ประพฤติไม่ดี นะเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเรือวิ่งไปกลางทะเลจะไม่ให้เจอคลื่นเป็นไปไม่ได้ เราห้ามทะเลไม่ให้มีคลื่น ให้ได้ก่อน จึงห้ามคนนินทา จึงห้ามไม่ให้เกิด การเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ เป็นเรื่องธรรมดาแก้ไขกันไปแม้แต่สมัย พุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็มีเหมือนกัน สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วพระพุทธศาสนาก็แก้ไข ปรับเปลี่ยนปรับปรุงกันไป ตามเหตุตามปัจจัยที่ควรจะเป็นไปบางครั้งก็รุ่งเรืองบางครั้งก็ร่วงโรย เป็นของธรรมดาเหมือนดวงอาทิตย์ขึ้น สว่าง ตกตอนเย็นก็มืด จะให้สว่างตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้จะให้มืดตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้คนก็เหมือนกันหิวบ้าง อิ่มบ้าง ง่วงบ้างหลับบ้าง เป็นของธรรมดา ถ้าเราอิ่มตลอดก็ผิดธรรมดา โลกสว่างตลอดก็ผิดธรรมดา ทะเลมีคลื่นตลอดก็ผิดธรรมดาเรียบตลอด ก็ผิดธรรมดาเหมือนกับโลกใบนี้มีภูเขามีพื้นราบมีหนองน้ำมีห้วยมีเหว ไม่เท่ากันอันนี้เป็นธรรมชาติถ้าเราจะให้พื้นมันราบหมด ทั้งโลกทั้งใบ อันนั้นก็ผิดธรรมชาติผิดธรรมดาเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมองทุกอย่าง ให้เห็นตามความเป็นจริงเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป วันนี้อาตมาภาพก็ได้นำธรรมะมา อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันธรรมสวนะ ก็พอสมควรแก่เวลาพระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้